จูนี่ลูก อยู่บ้านพ่อก็มาใช้ชีวิตตามสบายเลยลูกนะ รถไอติมบอก น้ำแข็งบอก มาก็ลูกซื้อได้เลย วักมือซื้อได้เลยนะ มาเอาเบี้ยที่พ่อ ถึงทำการบ้านแล้วไหมนี่ลูก มา มา เดี๋ยวพ่อสอนการบ้านออนไลน์ให้ นี่พันพรือแต่ตัวเขียวช้ำพันนี้นี่ ฮะ หัวเป็นอะไรลูก ล้มในห้องน้ำเหรอ ไหนบอกพ่อตรงๆ มาที ไม่บอกหล่า ไม่พรือ ไม่พรือ เปิดการบ้านมา พ่อขี้คร้านอีซักแล้ว เอาคำแรกนะ ภาษาอังกฤษใช่ไหมลูก วิชาภาษาอังกฤษนะ เดี๋ยวคนนี้มาบ้านพ่อแล้ว No N O no ว่าอะไร แปลว่าพันพรือลูก ไม่ใช่ว่าไม่ ไม่ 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 ครูพ่อสอนว่า โนนี่หมายถึงว่ามันบวม มันปูด อย่างเช่นว่าเพื่อนยิงปางหนูใส่หัวเราปะเนี่ย หัวโนนะ หัวโนนะ โนแปลว่าปูดบวมนะ มาถึงคำว่า we เปิดตามไปลูกครับ ไม่ พ่อไม่ตี พ่อไม่ตี ไม่ต้องแลนะ พ่อเคยถูกตีมาไหมนี่ลูก ทำไมหวาดกลัวจัง we W E ไม่ได้แปลว่าพวกเรา ไม่ได้แปลว่าเราลูก วีเนี่ยพันเนี่ย พันนี้คือวีลมลูก I we คือแบบเราอะร้อน เรากำลังวีลมอยู่นะ ต่อไปมาถึงคำว่า cow cow ไหนน้องสะกดแลที มัน C O W cow ไม่ใช่แปลว่าวัว วัวพรือเหรอ คาวนี่คือเหม็นคาว อย่างเช่นนะ ผ้าลายวัว is cow ปะเนี่ย ลูกเข้าใจไหม คือมันเหม็นคาว เป็นปลาเหม็นคาวได้ แต่ว่าถ้าแม่ไก่ฟักเนี่ยไม่ใช้คำว่าคาว เราใช้คำว่าสาบ สาบลูกนะ นะ มาถึงคำต่อไป men men M E N ลูก เข้าใจไหม อย่างงแล้วนะ men ไม่ใช่ผู้ชาย ไอ้นั่นคือเมน แต่เนี่ยเมรุนี่คือที่เผาศพ ที่ปล่องยาวๆ ลูกเคยเห็นไหม ที่แม่เฒ่าของลูกอะ ยายจูเลียนแกไปเผานั่นแหละคือเมรุ เมรุ คำสุดท้ายคือ good good night good night G O O D นะ night ไม่ใช่สวัสดีกลางคืน ใครสอนมาแล้ว อย่าพยายามโม้เหมือนแม่เลยลูก แม่จูเลียโม้มาก ไม่อยากโม้เหมือนแม่ Good night เนี่ยหมายถึงเป็นประโยคคำถาม เขาถามว่า เขาใช้ถามในวัด ถามพระ ถามเจ้าอาวาสว่า กุฏิไหน ถามว่าเขาอยู่กุฏิไหน เข้าใจไหม โอเค ต่อเช้าไปสอบให้ได้เกรด 5 เกรด 6 เลยนะลูกนะ อย่าพยายามที่จะให้โม้เหมือนแม่ ไป ไป ไปนอนได้ลูก ไป กลับ กลับ กลับ